สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กระผมจะนำเทปการบันทึกภาพนะครับ การแข่งขันคลิปบางตอนนะครับของทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันแข่งกับทีมเทพมิตรศึกษานะครับ ผลนะครับสังขวิทย์เด็กล่าฝันชนะไปนะครับ1-0เรามาดูคลิปบางช่วงบางตอนกันนะครับในการแข่งขันในวันนั้นนะครับซึ่งเป็นรายการ ฟุตบอลนะครับ สนามหญ้านะครับ ซึ่ง เป็นฟุตบอลเด็กอายุ 10 ปีนะครับนะ7 คนนะครับที่สนาม SKF คลองยางจังหวัดกระบี่นะครับวันนั้นนะครับเป็นการนำ ทีมต่างๆที่คัดเลือกมาแล้วจากจังหวัดสงขลานะครับและก็ทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันก็ได้เป็นทีมหนึ่งที่เข้ามาสู่รอบนี้นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมลองบรรยายดูเผื่อว่าจะได้บันทึกเก็บเอาไว้นะครับไว้ให้ ลูกหลาน ของเรานะครับที่เล่นในวันนั้นนะครับได้เก็บไว้ดู ถ้าไม่มีเสียงพากย์ก็มันไม่มันนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมีเสียงพากย์นิดหน่อย อาจจะมองไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรผมทำบันทึกไว้เผื่อไว้ให้พ่อแม่นะของผู้ปกครองของเด็กๆที่เล่นในวันนั้นนะครับไว้รับชมนะครับนะ อาจจะมองไม่ออกนะครับต้องขอไปด้วยนะครับว่า ผู้เล่นของเรานั้นแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างนะครับมองไม่ชัดเลยนะครับผมลอง เอามาทำดูเล่นๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่ ถูกอกถูกใจหรือว่าพอจะดูได้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแต่ถ้าดูไม่ได้เลยเนี่ยเหมือนตอนนี้สามารถมองเห็นว่าน้องไตเติ้ลนะครับน้องไตเติ้ลแล้วก็นี่เบอร์17นี่คือน้องแดเนียลนะครับน้องแดเนียล ลูกของเมด้านะครับ น้องแดเนียล นะครับเราลองภาคตามพอที่จะมองเห็นนะครับนะ ตอนนี้ เทพมิตรนะครับโยนมา ตอนนี้นะครับ ที่เห็นรองเท้าสีเขียวนั่นก็คือน้องต้นกล้านะครับเบอร์22กองหน้านะครับน้องต้นกล้า เราจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับนะ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพากว่าคนไหนกำลังเล่นบอลเนี่ยนะครับตอนนี้ยังมองไม่ค่อยชัดก็เป็นการ อธิบายเกริ่นนิดหนึ่งนะครับว่าฟุตบอลแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ที่คัดเลือกมา เกือบทั่วภาคใต้นะครับนะ โดยการคัดเลือกทีมที่เข้ารอบนะครับเรานี่ไปคัดเลือกที่สนาม RO นะครับที่สงขลาก็เป็น2ทีมหรือ3ทีมไม่รู้นะก็ได้เข้ารอบไปก็มีทีม โยธาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ทีมสงขลาอะคาเดมี่แล้วก็ทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับประมาณสัก 3-4 ทีมนะครับที่ติดไปในที่ไปคัดที่จังหวัดสงขลานอกนั้นก็ทีมเทพมิตรศึกษาก็น่าจะคัดมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับก็รวมๆแล้ววันนั้นมีประมาณ 5-6 สายนะครับสายละ3ทีมบ้าง4ทีมบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนั้น เป็นช่วงที่บางทีมถอนตัวนะครับ นะก็เลยเหมือนสายนี้นะครับสังวิทย์เด็กล่าฝันก็ มี3ทีมนะครับมีเทพมิตรศึกษาแล้วก็ลันตานะครับลันตา เกาะลันตา ตอนนี้นะครับถ้าพอจะบรรยายได้ก็คือน้องแดเนียลนะครับกำลังเบียดกันกับ ทีมเทพมิตรศึกษานะครับนะ อาจจะมองไม่ออกเลยนะครับนี่ผมลองทำคลิปบันทึกไว้เผื่อไว้ให้ดูนะครับนะ แต่เสียดายจังมองไม่ค่อยออกนะครับว่าผู้เล่นของเรานั้นหมายเลขอะไรยังไงไม่ชัดเลยต้องขอไปอย่างยิ่งนะครับตอนนี้นะครับเทพมิตรกำลังไล่มาที่หน้าประตูของเรานะครับนี่มองเห็นแล้วครับน้องแดเนียลเบอร์17นะครับนี่เห็นชัดแล้วก็นุลูกฟีโน่นะครับที่เห็นแวบๆอยู่รองเท้าสีขาว ถุงเท้าสีน้ำเงินนะครับเบอร์16นะครับ นี่ลูกชายผมเบอร์14นะครับแฟนวิชาชาญยังมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ก็ลองพากเล่นๆนะครับลองพากไว้เล่นๆหนึ่งที่เห็นชัดก็คือน้องไตเติ้ลนะครับ ซึ่งเบอร์2นะครับนั่นยกเท้าขึ้นมาโอ้โหนั่นน้องเติ้ลนะครับเป็นนายประตูของสังวิทย์รับไว้ได้ลูกนี้หวาดเสียวมากแล้วก็เตะโด่งขึ้นมานะครับเตะโด่งขึ้นมาถึงไหมถึงไตเติ้ลวิ่งไปไตเติ้ลวิ่งไปก็ไม่ทันนะครับลูกออกไปแล้วสังวิทย์จะเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ อาจจะมองไม่ออกนะครับนะว่าผู้เล่นเป็นใครบ้างแต่ว่าผู้ปกครองส่วนมากจะจำได้นะครับว่าลูกตัวเอง <laughs> ลักษณะวิ่งอะไรยังไง ผมก็เอามาทำไว้สนุกสนุกนะครับนะอาจจะมองไม่ชัดตอนนี้เทพมิตรศึกษาบี้ขึ้นมาถึงใกล้จะถึงหน้าประตูของสังวิทย์นะครับ โอเคครับลูกออกไปแล้วนะครับตอนนี้สังวิทย์เป็นผู้ทุ่มนะครับคนทุ่มก็มองไม่ออกเลยว่าเป็นใครนะครับ ทุ่มเข้ามาแต่ว่าเทพมิตรก็ดักเอาไว้ได้มาติดเดเนียนนะครับลูกเดเนียน เดเนียนส่งกลับหลังให้ไตเติ้ลไตเติ้ลส่งให้ใครอีกโอ้ส่งกลับหลังไปน่าจะเป็นพี่ชายชาญลูกชายผมนะครับเนี่ย น่าจะใช่แล้วนะครับเบอร์14น้องแฟ้ม ตอนนี้ลูกไปโอ้อยู่หน้าประตูสกัดไปได้นะครับน่าจะเป็นน้องต้นไม้นะครับ ตอนนี้ชิงมานะตอนนี้ต้องกล้าลุบนิดนึงลดนิดนึง เทพมิตร3คน3คนไปเตะโอเคครับไม่ ไปถึงหน้าประตูไม่ได้ลุ้นนะครับกลับมานี่ลูกฟีโน่แน่นอนครับลูกออกไปเทพมิตรเป็นฝ่ายส่งนะครับเบอร์11ส่งเข้าไปติดไตเติ้ลชิ่งไปให้โอ้ติดเทพมิตรอีกเทพมิตรส่งมาให้สวยมาก โอ้ไม่รู้เราเชียร์เทพมิตรหรือเชียร์สังขวิทย์แล้วอย่างนี้ถ้าเขาเล่นสวยก็ต้องยอนะครับตอนนี้ลูกมาถึงประตู ของเทพมิตรส่งลูกมาให้นะครับ มาให้ผู้เล่นกองหลัง น้อง โอ้นี่คนถ่ายไม่ชัดนะครับลูกนี้ถ่ายไม่ทันไม่ใช่ถ่ายไม่ชัดนะครับ โอ้ยิงสวยมากเมื่อกี้น่าจะเป็นน้องต้นกล้านะครับยิง ชัด แต่ยังไงก็ผลทราบแล้วนะครับคือนี่เป็นคลิปบางตอนนะครับความจริงแล้วผลสรุปออกมาวันนั้นนะครับสังขวิทย์เด็กล่าฝันยิงเกือบนาทีสุดท้ายนะครับโดย น้องแดเนียลหรือน้องต้นกล้าเลยนะครับยิงนำไป1-0นะครับ ทำให้เรา มี3คะแนนนะครับเก็บ3แต้มได้ โอเคครับตอนนี้ลูกออกไปทางด้านหลังนะครับตั้งเตะ ใครเป็นคนเตะเอ่ยนะครับนายประตูเตะเองนะครับน้องเติ้ลนะครับ น้องเติ้ลลูกแม่โบเตะตอนนี้นะครับลูกยังอยู่ในเขตแดนเราโอ้โห เทพมิตรซัดลูกนั้น มองไม่ก็เห็นดีว่า นายประตูของเรารับไปได้นะครับสุดยอดเลยแล้วก็เตะโด่งขึ้นมา เตะโด่งขึ้นมาเกินครึ่งสนามแต่ลูกนั้นโอเคตอนนี้น้องแดเนียลชิ่ง ไตเติ้ล ใครล้มลงไปแล้วครับน่าจะเป็น ใครนะล้มน่าจะเป็นลูกบ่าวผมหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ลูกฟีโน่ครับล้มลงไป นี่เดินมาแล้วพี่ชาชาญจำได้แล้วครับลักษณะการเดินอยู่ใกล้กล้องที่สุดฟีโน่ซัดลูกฟรีคิกลูกนี้โอ้โหออกไปนิดเดียว นะต้องใส่เสียงพากย์เสียงหน่อยนะถ้าไม่พากย์เสียงมันดูยังไงไม่รู้ใส่เสียงดนตรีนะ เผื่อว่าท่านผู้ปกครองจะได้เก็บไว้ดูนะครับนะ ถึงจะไม่ชัดก็ตามที ผมค่อยปรับปรุงทำไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่าบางคลิปอาจจะชัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาจาก ต้นฉบับด้วยนะครับต้นฉบับถ่ายวันนั้น มันถ่ายในร่มนะครับนะมีแสงไม่ค่อยมีแสงนะครับ มันก็เลยมืดๆนะครับ แล้วพอเอามาอัดเป็นวิดีโออย่างนี้ก็ไม่ค่อยชัดอีกนะครับนั่นแต่เห็นอยู่นะครับเบอร์17น้องแดเนียลนะครับกำลังไล่แย่งกันอยู่กับเทพมิตรศึกษานะครับ ทีมก็น่าจะเป็นทีมเทพมิตรนะครับไม่รู้ผมบรรยายผิดทีมหรือเปล่าและเสร็จเลยนะครับนี่ถ้าบรรยายผิดทีมเนี่ย เสียชื่อเลยนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เห็นแต่เส้นนะครับไม่เห็นคนเลยเห็นแต่ขานิดนึง อันนี้ตากล้องเคยถ่ายเอ่ย ภรรยาผมถ่ายไว้ไม่เป็นไรครับมือสมัครเล่นนะครับเราถ่ายสนุกสนุกกันนะครับมัวแต่เชียร์นะครับเนี่ยผมลบเสียงออกไปนะครับเนี่ยทั้งน้องด้าเอ่ยทั้งน้องติ๊กเอ่ยนะครับเชียร์กันดังลั่นนะครับต้องลบเสียงไปหมดตอนนี้หายเชียร์เพลินนะครับเมื่อกี้เลยกล้องหล่นลงไป <laughs> เห็นแต่เส้น นะครับโอเคครับสนุกสนานกันเต็มที่นะครับในวันนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยโค้ชก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ไปเลยสักท่านหนึ่งนะครับ มีแต่ผมแล้วก็น้องบังหมัดแล้วก็ น้องใหม่นะครับทำหน้าที่โค้ชกันเองนะครับเด็กเล่นสบายใจนะครับ <laughs> ไม่กดดันอะไรเลยเล่นกันสนุกสนานเหลือเกิน นะครับ พูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรไม่เป็นไรครับขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองผมก็เซลเล่นๆไปอย่างนั้นเลยนะครับก็เห็นลูกๆเขาเล่นกันเพลิน นะครับไม่มีแรงกดดันอะไรก็พากกันไปตาม ท่วงทีนะครับจังหวะ ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว เทพมิตร ทุ่มลูกจาก กลางข้างสนามนะครับนี่มืดแล้วมองไม่เห็นเลยทีนี้นะครับโอ้กล้องก็สั่นอีกต่างหาก นะครับคนภาคก็มึนหัวจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้สายตามองไม่ค่อยชัดเลย มีแต่น้องไตเติ้ลแหละครับที่เห็นเดินยาวๆอยู่นะครับเบอร์2 <laughs> ไม่ว่ากันนะครับนะเป็นการพาก เทปแรกนะครับปกติผมจะนำเอา
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ